สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อนะครับผม ดึกแล้วผมอาจจะทำคลิปให้ไม่ได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ชมกันเลย มันมี 3 ตัวนี้ผมคัดออกมาสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้าง ตัวนี้จะเป็น FG 251 นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนตัวนี้ 251 ใครจะปิดก่อนก็ปิดได้เลยนะหรือว่าใครจะรอคลิป น่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยแหละนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Morris W30 inlay รอบตัวสวย ตัวนี้จะเป็น FG 301B ตัวที่ 2 นะครับผมตัวที่ 1 เมื่อเช้าที่ลงให้อันนั้นปิดไปตั้งแต่ 10 นาทีแรกแล้ว จริงๆคนทักมาถามเยอะเลยตัวเนี้ย แต่ว่า คือผมเป็นคนที่ไม่ทักเสนอสินค้าให้ใครนะครับผมขออนุญาตลงให้ชมพร้อมๆกันดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนเลยตัวนี้จะเป็น FG 251 นะครับผม สวยครับสภาพดีมากเลยสภาพเกือบนางฟ้าเลยนะครับผมตามนี้เลย อันนี้สายผมยังไม่เปลี่ยนให้นะอันนี้ผมเอาออกมาแล้วก็เอาผ้าลูบๆเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เปลี่ยนสาย set up แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยตัวนี้สภาพดีสวยเลยนะครับผม ลงมาข้างล่าง เนี่ยสภาพตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วยนะข้างหน้ามันจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนักรบย่อมมีบาดแผลอย่าไปซีเรียสมันนะครับผมตรงนี้ ใครที่ซีเรียสเรื่องริ้วรอยปล่อยผ่านได้เลยครับผมหามือหนึ่งเล่นได้เลย โอเค ด้านหลัง ลูกบิดเดิมๆเนี่ยสำคัญที่สุดห้ามเปลี่ยนมานะครับผม พวกกีตาร์วินเทจไม่งั้นราคาตกเลยนะบอกไว้ก่อน ตัวนี้สวยครับคอแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยอาจจะมีอะไรอะตรงนี้เล็กน้อยนะครับผมนี่ให้ดูลายไม้ก่อนโหดจัดตัวนี้ <laughs> ลายไม้โหดมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็โดยรวมแล้วสวยครับโดยรวมแล้วสวยเลยถ้าตรงไหนที่มีตำหนิใหญ่ๆผมก็จะแจ้งนะครับผมถ้าริ้วรอยขนแมวก็ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ลายไม้สวยมากตัวนี้ผมเอาแค่ 5,700 พอ กีตาร์พวกนี้ สภาพมีผลกับราคา 251 คนเล่นเยอะหลายหลายท่านเล่นก็รู้จักกันดียิ่งลายไม้ที่สวยราคายิ่งสูงเมื่อกี้ให้ดูแล้วโอเคตัวต่อไปกันเลยตัวนี้จะเป็น Morris ยังไม่เปลี่ยนสายให้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนขึ้นสายเป็นเบอร์ 11 ให้หมดเลยนะครับผม W30 abalone รอบตัวเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยไปไวเลยช่วงนี้ สภาพโดยรวมแล้วสวย ตามนี้เลยอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขัดให้นะครับผม abalone รอบตัวไม้หน้าสวยเลยตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วย โอเคมาเราดูด้านหลังกัน ลูกบิดมอริสนะครับผมเนี่ยเห็นไหมพวกผมเพิ่งแกะออกมาเลยนะเนี่ย <laughs> คืออยากจะทำคลิปให้มากเลย แต่ว่าวันนี้ เด็กๆเขานอนแล้ว ผมก็เลยไม่อยากจะทำนะครับผม ก็เลยเอาเป็นคลิป แบบนี้เอาดีกว่า ใครจะปิดก่อนปิดได้เลยนะ ตัวนี้ Morris W30 ไอที่เห็นขาวๆนี้ไม่ใช่ฝ้านะ ตัวนี้ไม่มีฝ้า ถ้าตัวไหนจะมีฝ้าผมก็จะแจ้งว่ามีฝ้านะครับผม สภาพสวยลายไม้ Rosewood นะครับผม โอ้ยแสงมันส่องมากเลยไม่เป็นไร ก็เอาเราประมาณนี้แหละนี่ครับลายไม้ ริ้วรอยเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผม ตัวนี้สวยเลยนะครับ มา ตัวนี้ 55 Morris W30 โอเค ตัวนี้ผม set up ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ ตัวนี้ก็ 301B Japan นะครับผม สภาพสวยทุกตัว ประมาณนี้เลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม สภาพ สวยทุกตัวครับ ใครที่ได้กีตาร์กับผมไปไม่ต้องห่วงนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่ผมจะ คัดสภาพเป็นหลัก ตรงหัวมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผม นักรบย่อมมีบาดแผล มีพวกไข่ปลาแค่นั้นแหละตรงนี้นะครับผม ลูกบิดยามาฮ่า Japan สวยมาก นี่ลายไม้ Rosewood นะครับผม ตัวนี้ 6,300 โอเค ใครจะปิดก่อนก็ปิดได้เลย หรือใครจะรอคลิปก็ไม่เป็นไร รอไปก่อน ตัวนี้ 5,700 นะครับผม ลายไม้โหดมาก ตัวนี้ 5,500 ตัวนี้ 6,300 นะครับผม ก็วันนี้เอาให้ 3 ตัวนี้ก่อน ท่านใดพร้อมปิดตัวไหน ทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผม หรือไม่ก็โทรเข้ามาได้เลย โอเค ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับลืมบอก ค่าจัดส่งแบบโอนเต็ม 180 เก็บปลายทาง 250 เหมือนเดิม กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 บาทเหมือนเดิมครับผม โอเค พร้อมปิดทักแชทส่วนตัวกันเข้ามาได้เลย ขอบคุณครับ